ห้า จำนวนจิต แปดสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด โดยเหตุเพทนัย การจำแนกจิตโดยเหตุเพทนัย หมายถึงการจำแนกจิต แปดสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ดวง โดยประเภทที่ไม่มีสัมปยุตเหตุ เรียกว่าอเหตุกะจิต ส่วนประเภทที่มีสัมปยุตเหตุเรียกว่าสเหตุกะจิต อเหตุกะจิตเป็นจิตที่ไม่มีทั้งเหตุบาปและเหตุบุญประกอบ คือไม่มีโลภะเหตุ โทสะเหตุ โมหะเหตุ และไม่มีอโลภะเหตุ อโทสะเหตุ อโมหะเหตุประกอบด้วยเลยได้แก่อเหตุกะจิต สิบแปด ดวง อกุศลวิบากจิตเจ็ด อเหตุกะ กุศลวิบากจิตแปด อเหตุกะกิริยาจิตสามเท่ากับอเหตุกะจิตสิบแปดดวง สเหตุกะจิตเป็นจิตที่ประกอบด้วยเหตุทั้งเหตุบาปและเหตุบุญตามสมควร คือ สเหตุกะจิตบางดวงมีเหตุประกอบเพียงเหตุเดียว เรียกว่า เอกาเหตุกะจิต บางดวงก็มีเหตุประกอบได้สองเหตุเรียกว่าทวิเหตุกะจิต และบางคราวก็มีเหตุประกอบได้ถึงสามเหตุเรียกว่าติเหตุกะจิต จิตประกอบด้วยเหตุอย่างมากที่สุดได้เพียงสามเหตุเท่านั้น ดังนั้นสเหตุกะจิตทั้งสามประเภทจึงจำแนกออกได้ดังนี้คือ หนึ่ง เอ เอกาเหตุกะจิตมีสองดวงได้แก่โมหะมูลจิตสองมีโมหะเหตุเพียงเหตุเดียว สองทวิเหตุกะจิตมียี่สิบสองดวงได้แก่โลภะมูลจิตแปดมีโลภะเหตุกับโมหะเหตุ โทสะมูลจิตสองมีโทสะเหตุกับโมหะเหตุ มหากุศลญาณวิปยุตจิตสี่มหาวิบากญาณวิปยุตจิตสี่มหากิริยาญาณวิปยุตจิตสี่มีอโลภะเหตุกับอโทสะเหตุ สามติเหตุกะจิตมีสี่สิบเจ็ด เจ็ดสิบเก้าดวงได้แก่มหากุศลญาณสัมปยุตจิตสี่มหาวิบากญาณสัมปยุตจิตสี่มหากิริยาญาณสัมปยุตจิตสี่รูปาวจรกุศลจิตห้ารูปาวจรวิบากจิตห้ารูปาวจรกิริยาจิตห้าอรูปาวจรกุศลจิตสี่อรูปาวจรวิบากจิตสี่อรูปาวจรกิริยาจิตสี่โลกุตระจิตแปด สี่สิบมีอโลภะเหตุอโทสะเหตุอโมหะเหตุ รวมความว่าจิต แปดสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ดวง เมื่อจำแนกโดยเหตุเพทนัยแล้วได้แก่อเหตุกาจิต สิบแปด ดวง และสเหตุกาจิต เจ็ดสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสาม ดวง หมายเหตุการจำแนกจิตโดยฌาน ฌานะเพทนัย เวทนาเพทนัย สัมปโยคะเพทนัย และสังขาระเพทนัยต้องใช้จิต หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ดวงมาจำแนกเท่านั้น หก จำแนกจิตหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดโดยฌานะเพทนัยการจำแนกจิตโดยประเภทแห่งฌานนั้นหมายถึงการจำแนกจิตที่ประกอบด้วยอารัมมณูปนิชฌานหรือประกอบด้วยองค์ฌานเรียกว่าฌานจิตและจิตที่ไม่ได้ประกอบด้วยอารัมมณูปนิชฌานหรือไม่ได้ประกอบด้วยองค์ฌานที่เรียกว่าอาชานจิตจำแนกได้ดังนี้ฌานจิตมีหกสิบเจ็ดดวงได้แก่รูปาวจรจิตสิบห้าอรูปาวจรจิตสิบสองโลกุตระจิตสี่สิบเท่ากับฌานจิตหกสิบเจ็ดดวงอาชานจิตมีห้าสิบสี่ดวงได้แก่อกุศลจิตสิบสองอเหตุกะจิตสิบแปดกามาวจรโสภณจิตยี่สิบสี่เท่ากับอาชานจิตห้าสิบสี่ดวงข้อสังเกตสำหรับโลกุตระจิตที่จัดเป็นฌานจิตนั้นแม้โลกุตระจิตของพระโยคาวจรผู้เจริญวิปัสสนาล้วนๆเมื่อมหคจิตเกิดเป็นอัปปนาจิตที่มีองค์ของปฐมฌานร่วมด้วยจึงสงเคราะห์เป็นฌานจิตด้วยแต่ถ้าเป็นมรรคผลของฌานลาภีบุคคลแล้วโลกุตระจิตซึ่งต้องนับโดยพิสดารสี่สิบดวงโลกุตระจิตนี้ต้องจัดเป็นฌานจิตโดยแน่นอนจำแนกโลกุตระจิตโดยองค์ฌานอวสานคาถาสิบสี่ ชานังคะโยคะเพเทนะ กะเตวะเกกันตุปัญจทาวุจตานุตตารังจิตตังจัตตาลีสาวิทันติจาแปลความว่าโลกุตระจิตแปดเมื่อแสดงโดยพิสดารสี่สิบดวงเพราะว่าโดยประเภทแห่งการประกอบขององค์ฌานแล้วโดยโลกุตระจิตดวงหนึ่งหนึ่งมีฌานห้าฉะนั้นโลกุตระจิตแปดจึงเป็นสี่สิบคาถาบทนี้ย่อมแสดงให้เห็นว่าโลกุตระจิตแปดนั้นเมื่อแสดงโดยพิสดารย่อมจำแนกออกไปตามจำนวนองค์ฌานที่ประกอบจึงจัดว่าโลกุตระจิตโดยพิสดารนั้นเป็นฌานจิตแน่นอน สงเคราะห์โลกุตระจิตกับฌานคาถาสังคหะสิบห้ายะถาจารูปาวจรังไคหตานุตรังตถาปฐมาทิชานะเพเท อาลุปัญจาปิปัญจเมแปลความว่าโลกุตระจิตแปดนั้นถือเสมือนว่าปฐมฌานเป็นต้นฉันใดแม้อรูปาวจรก็ถือเสมือนว่าปัญจมฌานฉันนั้นหมายความว่าโลกุตระจิตที่พระอริยบุคคล ได้บรรลุมรรคผลนั้นย่อมมีองค์ฌานประกอบด้วยทั้งสิ้นไม่ว่าพระอริยบุคคลนั้นจะได้เคยสำเร็จฌานมาก่อนหรือไม่ก็ตามถ้าเคยสำเร็จฌานมาก่อนองค์ฌานย่อมเกิดพร้อมกันในขณะมรรคผลปรากฏแต่ถ้าไม่เคยได้กระทำฌานมาก่อนและไม่มีบุพพาธิการอบรมฌานไว้องค์ฌานย่อมไม่มีโอกาสปรากฏแต่จะอย่างไรก็ตามองค์ฌานทั้งห้าคือวิตกวิจารปีติสุขและเอกคตาย่อมมีอยู่พร้อมกันในขณะที่มรรคจิตหรือผลจิตเกิดขึ้นจึงนับได้ว่าโลกุตระจิตถือเสมือนว่าตั้งอยู่ในปฐมฌานด้วย จิต เจ็ด จำแนกจิตหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดโดยเวทนาเพทนัยการจำแนกจิตโดยเวทนาเพทนัยหมายถึงการจำแนกจิตทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวงที่เกิดพร้อมกับเวทนาต่างๆซึ่งได้แก่เวทนาห้าประการคือ หนึ่ง สุขเวทนาจิตที่เกิดพร้อมกับสุขเวทนาสุขกายได้แก่ สุขะสหคตกายวิญญาณจิตหนึ่งดวงสองทุกขเวทนาจิตที่เกิดพร้อมกับทุกขเวทนาทุกกายได้แก่ทุกขสหคตกายวิญญาณจิตหนึ่งดวงโสมนัสสามโสมนัสเวทนาจิตที่เกิดพร้อมกับโสมนัสเวทนามีหกสิบสองดวงได้แก่โสมนัสโลภมูลจิตสี่โสมนัสสันติรณจิตหนึ่งโสมนัสหสิตุปาทจิตหนึ่งโสมนัสมหากุศลจิตสี่โสมนัสมหาวิบากจิตสี่โสมนัสมหากิริยาจิตสี่เท่ากับกามโสมนัสสิบแปดรูปาวจรปฐมฌานสามรูปาวจรทุติยฌานสามรูปาวจรตติยฌานสามรูปาวจรจตุตถฌานสามโลกุตระจิตสามสิบสองเท่ากับฌานะโสมนัสสี่สิบสี่เท่ากับหกสิบสองดวง สี่โทมนัสเวทนาจิตที่เกิดพร้อมกับโทมนัสเวทนาได้แก่โทสะมูลจิตสองดวงห้าอุเบกขาเวทนาจิตที่เกิดพร้อมด้วยอุเบกขาเวทนามีห้าสิบห้าดวงคืออุเบกขาโลภะมูลจิตสี่อุเบกขาโมหะมูลจิตสองอุเบกขาอเหตุกาจิตสิบสี่อุเบกขามหากุศลจิตสี่ อุเบกขามหาวิบากจิตสี่อุเบกขามหากิริยาจิตสี่เท่ากับกามอุเบกขาสามสิบสองรูปาวจรปัญจม ฌานจิตสามอรูปาวจรจิตสิบสองโลกุตระปัญจมฌานแปดเท่ากับฌานะอุเบกขายี่สิบสามเท่ากับห้าสิบห้าดวง แปด จำแนกจิตหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดโดยสัมปโยคะเพทนัยการจำแนกจิตโดยสัมปโยคะเพทนัยคือการจำแนกจิตที่มีสภาพธรรมบางอย่างประกอบเรียกว่าสัมปยุตและไม่มีสภาพธรรมอย่างนั้นประกอบเรียกว่าวิปยุตเมื่อจำแนกจิตหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดโดยสัมปยุตและวิปยุตแล้วได้ดังนี้คือสัมปยุตจิตมีแปดสิบเจ็ดดวงแบ่งเป็นห้าประเภทคือ หนึ่ง ทิฏฐิคตสัมปยุตจิตมีสี่ดวงได้แก่โลภะมูลจิตที่เป็นทิฏฐิคตสัมปยุตสี่ดวงสอง ปฏิฆะสัมปยุตจิตมีสองดวงได้แก่โทสะมูลจิตสองสองดวงสาม วิจิกิจฉาสัมปยุตจิตมีหนึ่งดวงได้แก่โมหะมูลจิตดวงที่หนึ่งที่มีวิจิกิจฉาสัมปยุตสี่ อุทธัจจสัมปยุตจิตมีหนึ่งดวงได้แก่โมหะมูลจิตดวงที่สองที่มีอุทธัจจสัมปยุตห้า ญาณสัมปยุตจิตมีเจ็ดสิบเก้าดวงได้แก่กามาวจรโสภณญาณนะสัมปยุตจิตสิบสองดวงมหคตจิตยี่สิบเจ็ดดวงโลกุตระจิตสี่สิบดวงเท่ากับเจ็ดสิบเก้าดวงวิปยุตจิตมีสามสิบสี่ดวงแบ่งเป็นสามประเภทคือ หนึ่ง ทิฏฐิคตาวิปยุตจิตมีสี่ดวงได้แก่โลภะมูลจิตที่เป็นทิฏฐิคตาวิปยุตจิตสี่ดวง สอง ญาณวิปยุตจิตมีสิบสองดวงได้แก่กามาวจรโสภณญาณวิปยุตจิตสิบสองดวง สาม วิปยุตจิตมีสิบแปดดวงได้แก่อเหตุกาจิตสิบแปดดวง สำหรับอเหตุกะจิตสิบแปดดวงนั้นไม่มีทิฏฐิปฏิฆาวิจิกิจฉาอุทธัจจะหรือญาณแม้อย่างใดอย่างหนึ่งประกอบในอเหตุกะจิตเลยจึงจัดเป็นวิปปยุตจิตเพราะไม่มีสัมปยุตตธรรมห้าอย่างดังกล่าวนั้นเลย เก้า การจำแนกจิตหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดโดยสังขารเพทนัยการจำแนกจิตโดยสังขารเพทนัยก็คือการจำแนกจิตที่เกิดขึ้นโดยอุตสาหะของตนเองหรือจิตที่เกิดขึ้นได้โดยต้องอาศัยมีการชักชวนจิตที่เกิดขึ้นโดยอุตสาหะแห่งตนไม่มีการชักชวนนั้นชื่อว่าอสังขาริกจิตและจิตที่เกิดขึ้นโดยอาศัยมีการชักชวนนั้นชื่อว่าสสังขาริกจิตเมื่อจำแนกโดยประเภทแห่งสังขารแล้วได้ดังนี้อสังขาริกจิตมีสามสิบเจ็ดดวงได้แก่อกุศลอสังขาริกจิตเจ็ดอเหตุกาจิตสิบแปดกามาวจรโสภณะอสังขาริกจิตสิบสองเท่ากับสามสิบเจ็ดดวงสสังขาริกจิตมีแปดสิบสี่ดวงได้แก่อกุศลอกุศลสสังขาริกจิตห้ากามาวจรโสภณะสสังขาริกจิตสิบสองมหคตจิตยี่สิบเจ็ดโลกุตระจิตสี่สิบเท่ากับแปดสิบสี่ดวงสำหรับพระอริยบุคคลเคยได้ฌานมาก่อนแล้วฌานใดฌานหนึ่งตั้งแต่ปฐมฌานจนถึงปัญจมฌานเมื่อสำเร็จมรรคผลองค์ฌานนั้นๆก็เกิดพร้อมด้วยแม้ในอรูปฌานทั้งหมดก็ปรากฏเหมือนปัญจมฌานและฌานจิตทั้งหมดสงเคราะห์เป็นสสังขาริกจิตฌานจิตหกสิบเจ็ดคาถาสังคหะ สิบหก เอกาทัสสะวิทังตัสมาปัทมาทิกะมีลิตังชานะเมเกกะมันเตตุเตวีสติวิทังพระเวแปลความว่าปฐมฌานเป็นต้นท่านกล่าวว่าแต่ละฌานมีสิบเอ็ดดวงที่สุดคือปัญจมฌานนั้นมียี่สิบสามดวงหมายความว่าในจำนวนจิตพิสดารหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวงนั้นนับตามจิตที่เข้าถึงฌานแล้วมีดังนี้คือปฐมฌานจิตสิบเอ็ดดวงคือเป็นโลกียจิตสามโลกุตระจิตแปดทุติยฌานจิตสิบเอ็ดดวงคือเป็นโลกียจิตสามโลกุตระจิตแปดตติยฌานจิตสิบเอ็ดดวงคือเป็นโลกียจิตสามโลกุตระจิตแปดจตุตถฌานจิตสิบเอ็ดดวงคือเป็นโลกียจิตสามโลกุตระจิตแปดปัญจมฌานจิตยี่สิบสามดวงคือเป็นโลกียจิตสิบห้าโลกุตระจิตแปดรวมฌานจิตทั้งหมดหกสิบเจ็ดดวงได้แก่มหคตจิตยี่สิบเจ็ดโลกุตระจิตสี่สิบเท่ากับฌานจิตหกสิบเจ็ดดวง จำแนกกุศลจิตและวิบากจิตโดยพิสดารคาถาสิบเจ็ด สัตตติงสาวิทังปุญญังทาวิปุญญาสาวิทันตถาปากามิจาหุจิตตานิเอกาวีสะ สตัมพุทาติแปลความว่ากุศลจิตสามสิบเจ็ดและวิบากจิตห้าสิบสองอย่างนี้บัณฑิตพึงทราบว่าเป็นการกล่าวโดยจิตพิสดารหมายความว่าตามคาถาสังคหะที่สิบเอ็ดได้แสดงแล้วว่ากุศลจิตยี่สิบเอ็ดและวิบากจิตมีสามสิบหกนั้นเป็นการแสดงชาติของจิตโดยย่อแปดสิบเก้าเท่านั้นแต่เมื่อมีการแสดงชาติของจิตโดยพิสดารหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวงแล้วได้ดังนี้กุศลจิตสามสิบเจ็ดดวงนั้นได้แก่กามาวจรกุศลจิตแปดมหคตกุศลจิตเก้าโลกุตระกุศลจิตยี่สิบเท่ากับกุศลจิตสามสิบเจ็ดดวงวิบากจิตห้าสิบสองดวงนั้นได้แก่อกุศลวิบากจิตเจ็ดอเหตุกกุศลวิบากจิตแปดมหาวิบากแปดเท่ากับกามาวจรวิบากยี่สิบสามมหคตะวิบากเก้าโลกุตระวิบากยี่สิบเท่ากับวิบากจิตห้าสิบสองดวงเมื่อขยายความตามคาถาที่สิบเจ็ดอันเป็นคาถาสุดท้ายแห่งพระอภิธัมมัตถสังคหะจึงขอแสดงการจำแนกจิตโดยพิสดารไว้ดังนี้คือจำแนกจิตหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดโดยชาติ ชาติเพทนายอกุศลชาติได้แก่อกุศลจิตสิบสองดวงกุศลชาติได้แก่กุศลจิตสามสิบเจ็ดดวงวิบากชาติได้แก่วิบากจิตห้าสิบสองดวงกิริยาชาติได้แก่กิริยาจิตยี่สิบดวงจำแนกจิตหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดโดยภูมิมิเพทนัยกามภูมิได้แก่กามาวจรจิตห้าสิบสี่ดวงรูปภูมิได้แก่รูปาวจรจิตสิบห้าดวงอรูปภูมิได้แก่อรูปาวจรจิตสิบสองดวงโลกุตระภูมิได้แก่โลกุตระจิตสี่สิบดวงจำแนกจิตหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดโดยโสภณะเพทนัยอโสภณะได้แก่อโสภณะจิตสามสิบดวงโสภณะได้แก่โสภณะจิตเก้าสิบเอ็ดดวงจำแนกจิตหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดโดยโลกะเพทนัยโลกียะได้แก่โลกียะจิตแปดสิบเอ็ดดวงโลกุตระได้แก่โลกุตระจิตสี่สิบดวง จำแนกจิตหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดโดยเหตุเพทนัยอเหตุกะได้แก่อเหตุกะจิตสิบแปดดวงสเหตุกะได้แก่สเหตุกะจิตหนึ่งร้อยสามดวงจำแนกจิตหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดโดยฌานะเพทนัยจิตที่ไม่ประกอบด้วยฌานได้แก่อาฌานจิตห้าสิบสี่ดวงจิตที่ประกอบด้วยฌานได้แก่ฌานจิตหกสิบเจ็ดดวงจำแนกจิตหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดโดยเวทนาเพทนัยสุขเวทนาได้แก่สุขาสหคตจิตหนึ่งดวงทุกขเวทนาได้แก่ทุกขสหคตจิตหนึ่งดวงโสมนัสเวทนาได้แก่โสมนัสสหคตจิตหกสิบสองดวงโทมนัสเวทนาได้แก่โทมนัสสหคตจิตสองดวงอุเบกขาเวทนาได้แก่อุเบกขาสหคตจิตห้าสิบห้าดวง จำแนกจิตหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดโดยสัมปโยคะเพทนัยสัมปโยสัมปโยคะมีสองอย่างคือสัมปยุตและวิปยุตสัมปยุตได้แก่สัมปยุตจิตแปดสิบเจ็ดดวงวิปยุตได้แก่วิปยุตจิตสามสิบสี่ดวงจำแนกจิตหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดโดยสังขารเพทนัย อสังขารได้แก่อสังขาริกจิตสามสิบเจ็ดดวงสสังขารได้แก่สสังขาริกจิตแปดสิบสี่ดวงข้อสังเกตพิเศษอเหตุกาจิตสิบแปดสงเคราะห์เข้าในวิปยุตจิตเพราะไม่มีเหตุหกเข้าประกอบแม้แต่เหตุเดียวสงเคราะห์เข้าในอสังขาริกจิตเพราะเกิดจากอุบัติเหตุทางทวารจึงไม่ต้องมีการชักชวนโมหะมูลจิตสองสงเคราะห์เข้าในอสังขาริกเพราะความโง่หรือความไม่รู้มักเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องชักชวนเป็นส่วนมากมหากตจิตยี่สิบเจ็ดสงเคราะห์เป็นญาณสัมปยุตตจิตเพราะการเข้าถึงฌานจิตได้ต้องมีปัญญาจึงจะเกิดได้สงเคราะห์เป็นสสังขาริกจิตเพราะฌานเกิดเองไม่ได้ต้องอาศัยมหากุศลญาณสัมปยุตหรือมหากิริยาญาณสัมปยุตเป็นผู้ปรุงแต่งให้เกิดขึ้นโดยความเป็นอุปจารสมาธิโลกุตระจิตสงเคราะห์เข้าในฌานสัมปยุตตจิตเพราะการเข้าถึงโลกุตระจิตต้องมีปัญญาประกอบตั้งแต่ได้ญาณที่หนึ่งแล้วสงเคราะห์เข้าในสสังขาริกจิตเพราะโลกุตระจิตเกิดเองไม่ได้ต้องอาศัยมหากุศลญาณสัมปยุตขณะทำหน้าที่โคตรภูหรือโบทานเป็นผู้ชักชวนปรุงแต่งให้โลกุตระจิตเกิดขึ้นอวสานคาถา อิจจานุรุทธระจิเตอภิธัมมัตถสังคเหปัทโมปริเฉโทยังสัมมาเสเวน สัมมาเสเนวะนิธิโตปริเฉทที่หนึ่งจิตตสังคหาวิภาคในปกรณ์อันรวบรวมซึ่งอาจแห่งพระอภิธรรมที่พระอนุรุทธาจารย์ได้รจนาไว้จบแล้วโดยย่อเพียงเท่านี้